สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วเนาะวันนี้แม่หมอจะไปในหัวข้อนี้นะ พี่ไพ่บอกตัวตนของคุณเรามาดูเลยว่าตัวตนของคุณเนี่ยเป็นยังไงสำหรับคนที่เจอคลิปนี้นะ ดูซิแม่หมอไม่เคยใช้ไพ่อันนี้นะ ครั้งแรก แต่สีมันสวยเนาะแต่น่าจะอ่านยากอยู่นะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าอันนี้จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับแบบจักรวาลวิญญาณอะไรประมาณเนี้ยจิตวิญญาณอ่ะเดี๋ยวจะลองดูก่อนว่า เพราะมันมีความรู้สึกขึ้นมาเนาะดูซิว่าพี่ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอดูสิ่งที่พี่ไพ่จะบอกเลย ไม่ดูตัวตนคุณเนาะ Eight of Wands โอ้ยในบางคนนี่นะ พี่ไพ่เขาบอกเลยว่า ตอนนี้คุณกำลังไปได้ดี สิ่งที่คุณทำอยู่ หรือการงานอะไรเนี่ย ผู้คนที่เข้ามาหาคุณอะตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องเจ็บหรือกลัวคนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่ต้องกลัวแล้วนะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะกำลังจะเห็นแสงสว่างแล้ว เหมือนดอกไม้ใบนี้ผลิๆเนี่ยเอามองงี้เนาะก็คือตอนนี้อะไรก็ดีแล้วอะดีขึ้นทุกอย่างเลยแต่ว่าเราถามเรื่องอะไรนะ เมื่อกี้แม่หมอบอกอ๋อพี่ไพ่อยากบอกตัวตนของคุณอ๋อแหมแม่หมอก็แปลไปซะเรื่องงานเรื่องอะไร คือตัวตนของคุณตอนนี้คุณดีขึ้นน่ะ ก็คือไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้จมอยู่กับอดีตแล้วอะตอนนี้คุณเปลี่ยนตัวเองอะเปลี่ยนเป็นคนที่แบบคิดบวกมองโลกในแง่ดี ก่อนหน้านี้อาจจะมองโลกในแง่ดี แต่เจอเรื่องไม่ดีเลยกลายเป็นมองโลกในแง่ลบ แต่ตอนนี้คุณกลับมาเป็นคนเดิมคุณแล้ว ที่มองโลกในแง่ดี ประมาณยังไงอะตีอย่างนี้นะ อ่ะดูต่อ พี่ไพ่บอกตัวตนอะไรคุณอีก ดูสิคุณเป็นยังไงโอ้ไพ่อันนี้มันตียากอยู่นะ มันไม่มีอะไรเลย อันนี้ Five of Wands อ่านจะพูดเรื่องงานเลยนะ ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่มุ่งทำอะไรอยู่ทำไปนะ คุณเห็นไหมอะไรอยู่ข้างหลังน่ะ ข้างหลังไม้เท้าอ่ะจะบอกว่าเป็นไม้กวาดก็ได้อะ ข้างหลังไม้กวาดเนี่ยจะพูดแบบตลกหน่อย นู่น เหมือนพระอาทิตย์ไหม เหมือนวันใหม่ไหมในบางคนเนี่ย คือได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นอ่ะ เหมือนคนที่มองเห็นในจิตของตัวเองแล้วอะจิตใจลึกๆของคุณที่คุณเคยสงสัยในตัวเองอะว่าทำไมคุณถึงรู้เรื่องนี้ก่อนทำไมคุณถึง เหมือนพอมีอะไรที่แบบไม่ดีหรือเรื่องอะไรไม่ดีคุณจะผ่านมาได้โดยที่แบบว่า แปลกๆอ่ะคุณเคยสังเกตไหมตัวคุณจะแบบว่า สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะแม่หมอว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเมื่อกี้แม่หมอพลังงานมันขึ้นมาเนาะ จริงเห็นไหมพอเปิดมาเนี่ยมันขึ้นมาจริงๆตัวคุณอ่ะเหมือนรู้ จิตของคุณแล้วอะ รู้แล้วว่าคุณจะต้องทำยังไง จิตของคุณ จะบอกว่าจิตคุณนิ่งขึ้นด้วย ในบางคน คล้ายๆแบบว่า รู้แล้วว่าจิตตัวเองอะ เป็นยังไง เหมือนคนตื่นรู้ หรือ ดวงตาที่สามดวงตาที่สาม <laughs> ทุกคลิปจะต้องพูดไม่ชัดทุกคลิป <laughs> คนไทยปะเนี่ย แม่หมอเนี่ย อ่ะดูต่อแล้วยังไงอีก <laughs> อ่ะพี่ไพ่บอกตัวตนคุณ เป็นคนที่เก่งนะ นี่โอ้โหแล้วนี่ สามเหรียญ เป็นคนที่รู้ ตัวตนคุณนะ เหมือนรู้ว่าจะต้องทำงานอะไร ให้มันได้เงิน ประมาณอย่างนั้น งานที่คุณทำเนี่ย คุณคิดไม่เหมือนคนอื่นด้วยแต่คนอื่นอ่ะ กลับจะเห็นงานตรงเนี้ยของคุณมันเป็นงานที่ ทำให้คุณมีเงินอ่ะ เพราะคุณได้ตื่นรู้แล้วไง คุณได้ตื่นแล้วเนี่ยแสงสว่างก็โผล่มาแล้วอะ พระอาทิตย์อะ เรื่องงานเรื่องเงินคุณไม่ต้องห่วงเลยตอนเนี้ย ตัวตนคุณบอกเลยว่าคุณมันเก่งแค่ไหน เหมือนมีอะไรคอยช่วยคุณอยู่อะอาจจะเป็นตัวคุณอีกคนที่อยู่ลึกๆอยู่ในใจคุณก็ได้นะ เหมือนคนมีเซนส์อะ แม่หมอจะเปรียบยังไงดีเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะทำได้คุณจะไปได้อะ มันเหมือนเป็นจิตของคุณข้างในอะบอกคุณอะ กระซิบบอกคุณจากข้างในว่า คุณเนี่ย เดี๋ยวจะมีมากขึ้นแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรมาช่วยคุณประมาณอย่างเงี้ย เผลอๆคนที่มาช่วยคุณเป็นคนที่คุณไม่รู้จักด้วย ประมาณอย่างนั้นนะ ดูต่อ โอ้โห นี่เป็นคนที่ รู้ในจิตของตัวเองแล้วเป็นคนที่เป็นคนละ วันอาทิตย์ธาตุไฟได้นะ ราศีตุล ราศีตุล ใช่ราศีตุล มีราศีตุลมีวันอาทิตย์ธาตุไฟ มีธาตุลมด้วยนะ โอ้ยทุกธาตุเลย มีทุกธาตุ ไปดูใบแรกด้วย ทุกธาตุเลย ใครที่มาเห็นคลิปนี้นะ เป็นของคุณนะ คุณได้รู้แล้วว่า คุณเหมือนคนตื่นรู้แล้วว่า รู้ว่าต้องทำอะไร แถมยังเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเลย ตัวตนของคุณนะ เชื่อมั่นตัวเองไม่พอ ยังเป็นคนที่มีความเที่ยงธรรม เที่ยงธรรม รักในความยุติธรรม ใครจะมาทำแบบไม่ดี สมมติคุณมีเพื่อนแบบทำไม่ดีกับคนอื่นอ่ะ คุณไม่เข้าข้างเพื่อนคุณนะ คุณว่าเพื่อนคุณเลยนะ นี่มันคือตัวตนคุณเลยนะ อย่างนี้ คุณนี่แบบ โอ้โห แบบ ซื่อตรงซื่อสัตย์มาก รักความยุติธรรมนี่ โอ้โห ที่หนึ่งเลย อันดับที่หนึ่งนะ รักความยุติธรรม หรือใบแรกขึ้นมาเนี่ย ตัวตนคุณเป็นคนที่ใจดีอ่ะ อ่ะ ดูต่อ เอ๊ะ เหมือนไพ่มัน ไอ้นี่เมื่อกี้ไม่บอกเห็นไปไหนนะ ฮะ เหมือนไพ่มันไอ้นี่กันอะ เออ ไม่เป็นไร สับไปก่อน อ่ะ ขอใบนี้ โอ้โห King of Wands เป็นคนที่คิดแล้วทำอ่ะ ไม่ใช่แค่คนที่แค่คิดอ่ะ คิดแล้วทำ ทำดีด้วย ทำได้ดีด้วย ช่วยเหลือคนอื่น คือใครมาให้ขอความช่วยเหลือนะ คุณช่วยหมดเลย มันขึ้นกับใบนี้ด้วย เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเอง มากๆเลยนะ เชื่อมั่นในตัวเองสูง เพราะไพ่ อันนี้เป็นตุลนะ ตุลกับพระอาทิตย์ เป็นคนที่พูดตรงพูดแรง มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แต่เป็นคนที่จิตใจดีนะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น และเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง คือจะไม่แบบ พูดแบบว่าแค่พูดอะ เป็นคนที่ถ้าได้พูดแล้วคือจะทำ จะไม่ใช่แบบว่าพูดเฉยๆแต่ไม่ทำอะไรเงี้ย ไม่ใช่ เนี่ยคือตัวตนคุณ อ่ะ ดูต่อ โอ้ เป็นคนที่หาเงินเก่งมาก หาเงินก็เก่ง รู้อะไรก็เยอะ ความรู้นี่ โอ้โห เกินคนอื่นอะ มีมากกว่าคนอื่น ดูคนออก เป็นคนที่ดูคนออกด้วย คือดูรู้อะ แล้วรู้ว่าแต่ละคนเข้ามาในแบบไหนอะ ไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ที่แบบ เหมือนคนที่มีปัญญาเยอะอะ สติปัญญาคุณนี่ล้ำเลิศเลยนะ คนที่ มีอันเนี้ยมันเป็นเหมือนเกี่ยวกับกฎหมายเนาะ เกี่ยวกับกฎหมายก็บ่งบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีปัญญาเยอะ กฎหมายก็มีอะไรพวกทนายบางคนนี่อาจจะเป็นพวกทนายความก็ได้นะ หรือเป็นคนที่ทำงานอะไรที่แบบ ต้องสั่งคนแล้วแบบ ถ้าได้ทำงานอ่ะเป็นหัวหน้านี่ต้องเป็นคนที่เข้มงวดมากเลยอ่ะเป็นคนที่เจ้าระเบียบอ่ะ เนี่ยตัวตนคุณ เวลาทำงานนี่ต้องทำนะไม่ใช่แบบมาเล่นๆนะใครมาทำงานกับคุณนี่จะมีความรู้สึกอึดอัดได้นะในบางคน ถ้าเขามาทำงานกับคุณเขาจะรู้สึกอึดอัดเนี่ยคล้ายๆไปนี้ เพราะมันติดกันด้วยเนาะ เขาอาจจะรู้สึกอึดอัดได้เพราะอะไรพลังงานคุณมันขึ้น ตัวตนคุณเนี่ย ตัวตนของคุณเป็นคนอย่างนี้ มันเลยเป็นเหมือนพลังงานบางอย่างที่ทำให้คนอื่นเขารับรู้ได้คนที่อยู่รอบข้างคุณน่ะ แล้วแถมเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำอะไรนะ จะไม่เหมือนคนอื่นอะ ทำได้หมดทำได้ทุกอย่าง อ่ะดูต่อ พี่ไพ่บอกตัวตนของคุณ อ่ะ ไม่บอกคิดหัวข้ออะไรมันดูสั้นไปไหม ดูซิตัวตนคุณเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้โห <laughs> ฉะเลยค่ะ มาไม่ดีนะโดนฉะได้เลยนะคะถึงจะเป็นคนที่ ใจดี แต่สู้คนนะคะไม่กลัวคนค่ะไม่กลัวใครด้วย Seven of Swords ขึ้นมาแล้วตรงดิ้วเลย เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก เป็นคนที่ เวลาได้ทำอะไรนะ อย่ามาเล่นนะ คืออย่ามาเล่นกับคุณ เป็นคนใจดี ภายนอกจะดูไม่ใช่ภายนอกนะ ถ้าภายนอกคุณอ่ะดูเป็นคนที่แบบดูใจดีใจดีแต่จริงๆอ่ะข้างในคุณมันแกร่งมากเลยนะ ใครที่แบบมารังแกคุณหรือมาทำไม่ดีหรือทำให้คุณเสียความรู้สึกนะนี่จะเจอนี่เลย Seven of Swords ทำกลับอ่ะ ทำมายังไงทำกลับอย่างนั้นเลยเผลอๆทำมากกว่าด้วย ประมาณอย่างนั้น แล้วคุณรู้ว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ ไม่ใช่ว่าคุณรู้สิก็คือคุณเป็นคนอย่างเงี้ย คุณอาจจะดูใจดีแต่จริงๆคุณไม่ได้ ใจดีบางคนเขาจะมองว่าอ่อนแอไหม ดูอ่อนแอ ได้ แต่จริงๆคุณไม่ได้อ่อนแอคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมาก เป็นคนที่เข้มแข็งมากเลย อ่ะดูต่อ โหแต่ละใบนี้มันบ่งบอกตัวตนคุณจริงๆเลยนะ ไม่ใช่คนอ่อนแออ่ะ นี่ใบนี้โอ้โหเห็นปะ นี่ เรื่องงานนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะถ้าได้ทำงานกับคุณหรือ สั่งคุณให้คุณไปทำงานนะ นี่ เหมือนนักรบเลยเนี่ย นักรบออกหาตังค์อ่ะถ้าพูดแบบตลกติดตลกหน่อย <laughs> นักรบออกไปหาตังค์ ก็คือคุณแบบ เวลาทำงานหรือหาเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โห คืออย่าได้มา เขาเรียกอะไรแม่หมอนึกไม่ออกไอ้คำนี้แม่หมอนึกมานานแล้วนึกยังไม่ออกเลยเนี่ย ก็เหมือนแบบว่าคุณทำอะไรเนี่ย มันก็เป็นคุณอะ เก่งอะ ไม่มีใครสู้คุณได้อะบางคนนี่เป็นหัวหน้าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นบอสเป็นอะไรอย่างงี้นะ เป็นเจ้านาย ดูจากพลังงานคุณแล้วอะคุณไม่ทำงาน เป็นลูกน้องใครอะ ทำงานเป็นของตัวเองเนี่ยบางคนหรือบางคนนี่เป็นหัวหน้า ไม่ได้เป็นลูกน้องใครแน่นอน ถึงคุณจะเป็นลูกน้องคนอื่นนะ คุณก็ ไม่เป็นอะก็คือทำได้แป๊บๆคุณก็จะไม่อยากทำแหละ เพราะตัวตนคุณมันขึ้นเนี่ยคุณมันเป็นคนที่แบบต้องอยู่คนเดียวอะทำงานคนเดียว ทำงานคนเดียวแล้วจะดี แล้ว คุณทำกับคนอื่นคนอื่นเขาจะมาเหมือน เป็นตัวถ่วงคุณอะประมาณอย่างนั้นถ้าพูดเนี่ยแบบยอเลยนะเป็นตัวถ่วงคุณ คือคุณทำคนเดียวเนี่ยสำเร็จกว่า คล้ายๆทนายความอะที่แม่หมอบอกทนายความคืออะไร ต้องช่วยคนอื่นถูกไหม ทำคนเดียวไหมคนเดียวนะ นั่นน่ะเปรียบอย่างนั้นเลย คือคุณต้องทำอะไรที่ ทำคนเดียวไม่ได้ ขึ้นกับใครอะไม่ได้ทำกับใครอะ หรือถ้าทำกับคนอื่นอะให้มา ลงทุนกับคุณได้แต่ไม่ต้องมายุ่งกับคุณทำนะคุณจะเป็นคนทำเองประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะอ่ะดูต่อขอไว้นี้ นี่ เพราะอะไรนี่รักอิสระมาก รักอิสระสูงแถม ในบางคนนี่เจอแบบอุปสรรคเยอะมากเลยนะ แต่ผ่านได้นะ เหมือนตัวตลกตัวนี้ มีอะไรทิ่มอยู่นี่ คุณก็กระโดดข้ามไป จะอุปสรรคอะไรเข้ามาเหอะ ติดกับใบนี้ด้วย ก่อนหน้านี้บางคนอาจจะมีอุปสรรคเรื่องการทำงานหรือเรื่องหาเงินนะ ให้หมอตีอย่างนี้เนาะ แต่คุณรอดมาได้ คุณผ่านมาได้ คุณผ่านมาแล้ว เพราะอะไร เพราะพลังงานคุณอะตัวตนมันขึ้นมาเลยว่าตัวตนคุณอะมันเก่ง มันต้องทำคนเดียวอะทำคนเดียวได้ ประมาณอย่างนั้น เป็นคนที่แบบว่า รู้แล้วว่าตัวเอง คือตื่นอะตื่นขึ้นมา หมายถึงตัวคนจากข้างในอะตื่นขึ้นมาแล้วตอนเนี้ย คนอื่นอาจจะไม่รู้หรอก ตัวคุณนะรู้ คนอื่นอาจจะมองว่าคุณไม่ได้เปลี่ยน แต่จริงๆอะตัวคุณรู้ว่าคุณเปลี่ยน ประมาณอย่างนั้น นี่อันนี้อะไร 10 เหรียญ นี่ ทำสารพัดจริงๆ ในบางคนนี่ไปทำงานต่างประเทศได้นะ หรือเผลอๆอยู่ต่างประเทศด้วยซ้ำ เพราะว่ามันขึ้นกับ The Fool เนาะ การหาเงินของคุณเนี่ยมันขึ้นกับนี้ด้วย มันเดินทาง เนี่ย บางคนไปอยู่ต่างประเทศ ทำงานที่ต่างประเทศ หรือไปย้ายไปอยู่ที่นู่นเลย หรือบางคนนี่ได้ย้ายบ้านนะ ย้ายบ้าน อ่ะ ดูต่อ ไพ่เนี้ย แม่หมอพูดตรงๆว่าอ่านยากนะ แต่แม่หมอก็พยายามอ่านเนาะ ตีจาก เพราะเรารู้เรื่องไอ้นี่ โอ้โห ขึ้นมา King of Wands ตรงกับ King of Wands ด้วย The Sun พลังงานคุณน่ะ ไพ่ปิดยังเป็นอันเนี้ย เก่ง กล้า สามารถ ความสามารถเยอะ ชอบลุย ชอบทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นคิดว่าทำอันเนี้ยไม่ได้อะแต่คุณอะคนอื่นอาจจะมองว่าอันเนี้ยมันยากไม่ทำ ทำไม่ได้ แต่คุณไม่มองมัน คุณมองไปว่าต้องเริ่มทำก่อน ต้องได้ลองทำก่อน คือคุณกล้าสู้อะ แล้วในบางคนนี่พลังงานคุณนี่นะ ทำให้คนไม่ชอบเยอะนะ เพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะตัวตนของคุณเนี่ยมันเป็นแบบ เพราะไพ่ใบนี้ก็ขึ้น เนี่ย Seven of Wands เนี่ย แล้วก็แถมยังปิดไว้นี่ The Sun King of Wands อีก เป็นคนที่ตรงด้วย ตรงดิ้วเลย ตรงดิ้วเลยนี่ แล้วคุณเนี่ยนะ เป็นคนที่ มีศัตรูเยอะนะ เพราะมันอาจจะเป็นเพราะพลังงานคุณอะ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านอะ <laughs> พูดแบบไอ้นี่เนาะ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านคุณอะ10 คนอาจจะมีคุณอยู่แค่ประมาณคนหรือ2คนที่เป็นเหมือนคุณอะ แล้วยิ่ง The Sun ขึ้นมาแล้วเป็นไพ่ที่ดีที่สุดเลย บ่งบอกเลยว่าคุณนี่โอ้โห คนหมั่นไส้ก็เยอะ ถ้าคุณมีดีได้ดีนะ บางคนนี่หมั่นไส้คุณอิจฉาคุณนะ กับสิ่งที่คุณได้อะ Sun ก็คือพระอาทิตย์เนาะ อันนี้แม่หมอเปรียบ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นพระอาทิตย์นะ แม่หมอเคยเจอคอมเมนต์อันนึงบอกว่า อ๋อ สรุปฉันเป็นพระอาทิตย์หรอหรือเอ้า เปรียบให้ฟัง เพราะ The Sun น่ะ คุณก็รู้ Sun คืออะไร พระอาทิตย์ใช่ไหม พระอาทิตย์อ่ะ คุณเคยสังเกตไหม บางทีเราก็บ่นกับพระอาทิตย์ ร้อนจังวันเนี้ย ก็คือเหมือนว่าพระอาทิตย์ถูกปะ เหมือนกัน เนี่ย ตัวตนคุณเป็นอย่างนี้แหละ บางคนเขาก็ว่า บางคนเขาก็ชม เวลาฤดูหนาวเขาก็ชมคุณ เวลาฤดูร้อนเขาก็ด่าคุณ เขาก็ว่าคุณ อันนี้เปรียบให้ฟัง บางคนก็ไม่เข้าใจสิ่งที่แม่หมอพูด แม่หมอก็งง สรุปฉันเป็นพระอาทิตย์เหรอ เอ้า มาถามแบบนี้ คือเราเปรียบให้ฟัง ลองคิดตามสิ <laughs> ไม่อยากจะพูด นั่นแหละ ประมาณนั้น อ่ะ ขอดูอีกสัก2ใบ อีก2ใบนะ โอ้โห นี่ King of Cup นี่ ให้ทุกคนจริงๆ เหมือนซันน่ะ ซันเนี่ยให้ความอบอุ่น มีทั้งพลังดีและไม่ดีนะ ซันน่ะ แผดเผาได้เวลาโกรธ แต่ว่าเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นกับทุกคน บางคนเนี่ยเขาอยู่กับคุณน่ะ บางคนเขาอยู่กับคุณนะ เขาจะรู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัยมาก เพราะอะไร เพราะคุณเป็นซัน ไม่ใช่คุณเป็นซัน เดี๋ยวจะว่าแม่หมออีก คุณมีพลังงานเป็นเหมือน The Sun น่ะ เป็นพลังงานของคุณที่คนอื่นเขาอยู่ใกล้แล้วเขาจะรู้สึกไม่กลัว รู้สึกเย็น ไม่ใช่เย็นสิ อบอุ่น รู้สึกแบบว่าอบอุ่น มีความแบบ คือเหมือนมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้แบบคิดร้ายกับเขาอะไรเงี้ย ในบางคนนี่แบบว่า เขามาอยู่ใกล้ๆคุณ เขาสามารถแบบอยากจะปรึกษากับคุณด้วยนะ มีเรื่องปรึกษาคุณอะไรประมาณเนี้ย แถมยัง King of Cup ขึ้นมานะ มันบ่งบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่แบบให้อะชอบให้ ช่วยเหลือคนอื่นไปหมดอะ จะน้อยใหญ่คุณช่วยหมด ถึงคุณเป็นคนที่มีหรือไม่มีคุณก็ช่วยอะประมาณอย่างนั้น นี่คือตัวตนคุณเนาะ ตัวตนของคุณจริงๆนี่โอ้โห มีใครเป็นเหมือนคุณบ้างเนี่ย พลังงานใครเนี่ยถามจริง อยากรู้จังเป็นพลังงานของใคร มันต้องมีของใครที่ตรงกับคุณมากเลยนะเนี่ย แบบมาฟังอาจจะมีความรู้สึกว่าอุ้ยทำไมตรงกับฉันจังอุ้ยดู โอ้โห ขอตบมือเลย ตบมือเลย ตบกับไพ่เนี่ย ผู้ให้อย่างแท้จริง คุณได้ไปทำงานด้านช่วยเหลือคนอื่นหรือกฎหมายนี่ดีนะ ว้ายมีเสียงมาแล้ว แม่หมอต้อง ขอพูดเลยอันนี้คือไพ่ใบสุดท้ายแล้วคือคุณดีมาก พูดตรงคุณดีมากเดี๋ยวขอจบเลยเนาะมาแล้วเพราะเสียงอันนี้ คือดีมากเป็นผู้ให้ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรพูดแล้วเนาะจบแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ